พี่บัสนี่เราไปไหนกันครับพี่บัส
ไปร้านกาแฟภูแก้วพีคครับ
อันนี้อันนี้
ปิดบังสายตาก่อน
พี่บัส
เขารู้ว่านอนน้อย
เหรอแต่นอนนะ
ก็เกือบจะไม่ได้นอนนะ
นี่ครับผม อันนี้ครั้งแรกนะครับที่ขึ้นมาภูแก้วพีคครับก็มาก็จะมีรถประจำทางนะครับผม
ใช่ครับ
พาขึ้นไปนะครับเนี่ยครับผม อาเฮียไปไหนอาเฮีย
เขาบอกว่า
นี่ครับ พี่คุณเยลครับผมโหขับรถยิ้มนี่
ยิ้มกระชากใจหญิง
ยิ้มกระชากใจสาวๆบรรยากาศ เอาเรื่องครับผม
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่พี่ ยังไม่ใช่ช่วงพีค
อันนี้อันนี้ยังเหรอ
ยังครับ
โอ้โห ไม่น่าเขาไม่เอารถขึ้นมานะพี่บัสดูความชันครับผมโอ้โห ความชันความชัน อือรู้เรื่องโอ้ดูวิวสวยมากครับผมทุกคนฮะวิวสวยมากครับผม อ๋อถึงแล้วนี่บ่
นี่พี่ ขึ้นไปบนนู้นได้อีก เดินขึ้นบันไดไป
โอเคครับผมนี่เราถึงแล้วนะครับผมไป
ขาจะเป็นตะคริวพวก
คุณโดยสารเป็นไงบ้างครับผม
ไปลูก
อาเฮียเป็นไงครับอาเฮีย ปึ๊บ
ไอเฮีย นั่งไม่อยู่สุขเลยเนี่ย
สบายตัวเลยเนาะ
ปวดฉี่
พาพาเที่ยวหน่อยพาเที่ยวหน่อย
แอนขี่ในป่าไม่ได้นะ
พี่เยลแนะนำนะครับพี่เยลนี่ครับผมพี่เยลครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับพี่เยล
ร้านกาแฟครับข้างบนจะเป็นจุดชมวิวครับร้านกาแฟจะอยู่ด้านล่าง
อ่านี่ครับถ้าใครที่มาสั่งกาแฟก็จะสั่งด้านล่างนะครับผมแล้วก็ จุดชมวิวอยู่ข้างบนนะครับ
ข้างบนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งกาแฟพี่เยลกินอะไรยังครับผม
โอ้ ไม่มีปัญหาครับอยู่ข้างบน
พี่เยลก็จะทำงานอยู่บนนี้ตลอดใช่ไหมครับผม
ข้างบนนี้ตลอด
ครับถ้าใครที่มานี่ครับติดต่อพี่เยลไม่มีตังค์จ่ายค่ากาแฟครับสวยๆก็ติดต่อพี่เยลได้เลยนะครับ
นะสั่งกาแฟบอกเคยจ่าย
เมนู
พี่หยอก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  พี่ไก่เอาอะไรพี่
เอาเอสเปรสโซ่เย็นครับผมพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มา ภูแก้วคาเฟ่นะครับ สูงมากครับผม บรรยากาศ โอ้ทุกคนครับโคตรได้ครับทุกคน
เมื่อก่อนเขาไม่ห้ามนะ ลงไปนั่ง
ไอ้ตะข่ายมันขาดหรือเปล่าพี่วัด
เมื่อก่อนเขาไม่ห้ามผมลงไปนอนถ่ายรูปกันประจำ
เดี๋ยวนี้ตะข่ายมันขาดเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้วพี่ ห้ามเถอะเมื่อก่อนพวกผมก็ขี้ดื้อใช่ไหมเลย
ครับ ใช่ไหม ตั้งแต่พี่บาสมาครับครั้งนั้นอ่ะคราวนี้เขาเลยห้ามเลย
เขาห้ามเลยใช่
ใช่ครับ
อย่าวิ่งอย่าเดิน
ไอเฮียเป็นไงครับไอเฮีย เป็นไงครับผม
เป็นไฟไหม
เป็นไงครับ
ไปเอาเป็นไฟไหมลูกไม่เอาเหรอ เอาเลยค่ะ เอาเอสเย็นค่ะ
ไม่กลัวเหรอกลัวเปล่า นี่กลัวเลย โอ้โห เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ขาดเนาะพี่เยอะไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาด
โอ้โห สบายตัว
แล้วน้ำมัน
ภูแก้วพีค ไปครับทุกคนเดี๋ยวไป ดูข้างบนกันครับผม นี่ครับก็จะมี เอ่อทางลงทางนี้ด้วยนะครับเพื่อไปถ่ายวิวนะครับผม บรรยากาศ ดีมากนะครับ ภูแก้วพีค เดินทางไปต่อครับผม โอ้นี่ก็จะเป็นอีก จุดหนึ่งที่ถ่ายรูปนะครับ มันมีต้นอัญชันนะครับ
ไม่หลอก ไม่หา รู้ว่าเหล็กรับไว้รุ่นเบลอ
สำหรับท่านไหนนะครับที่มาร้านกาแฟนะครับภูแก้วนะครับ ก็จะมีรถรับส่งบริการฟรีนะครับผม
นั่งกับพี่อ่ะรอพี่นุ่นก่อนแป๊บนึง นุ่นเอาแล้วเสียจะนั่งด้วย
อันนี้ไปไหนต่อพี่บาสครับ
อ่าเจ้าถิ่นเขานัดไว้ฮะ
โอเคเดี๋ยวจะไปดูกันว่า
เดี๋ยวไปรอเจ้าถิ่นที่ปตทแคมป์สนนะครับผม
อ่าครับผม
จับพี่นุ่นดีๆนะ
แล้วก็เขาจะพาไปน่าจะไปกินขนมจีนกัน
จับดีๆนะ
อ่า
มั้ง
มั้งด้วย
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเจ้าถิ่นคนนั้นจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันครับผมตอนนี้ลงก่อนนะผม
ไปหามาเดี๋ยว
ฉี่แท็บเล็ตนะครับเวลาลง
อะไรนะขี้แทบเล็ด
ฉี่แท็บเล็ต
เสียวกันเยี่ยวเล็ดเลย
โอ้นี่ครับผมสำหรับใครที่สนใจออกกำลังกายนะครับดูกล้ามนะครับผม
โอ้โหฟรีหมดแล้วครับ
กล้ามเป็นมันๆเลยครับผมยิ่งกว่าข้าวต้มนะครับผม
ซิกแพคนี่รวมกันเป็นลูกเดียวเลยฮะ
ลูกเดียว
เริ่มเลยฮะ
ปกติถ้าคนอื่นเขาเล่นเขาจะมีซิกแพคนะครับอันนี้ซิกแพคมีลูกเดียวครับผม
ใช่ฮะ อันนี้ยิ่งเล่นยิ่งกลมครับ ห้ามรถส่วนตัวขึ้น
อ๋อแต่ทางนี้น่าจะจอดได้ คนทำถนนนี่ก็เก่งเนาะ
ใช่พี่
ลำพังนี่เทปูนนี่ก็ไหลหมดแล้วเนี่ยสูงขนาดนี้
เก่งจริง
จุดชมวิวนะครับ ภูแก้วพีคคาเฟ่
ก็ต้องยอมรับว่าพีคจริงๆ
พีคมาก
ทางขึ้นโคตรพีคเลยพี่
ท้องฟ้าวันนี้เหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วเนี่ย
สนใจติดต่อที่พักได้ พี่พี่ไข่จะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ใช่ไหม
อ่าครับผม ที่พักที่พัก ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับผม
ใช่
แอดไปที่ Facebook พี่บาสนะครับเดี๋ยวมีส่วนลดให้
ไม่ใช่ฮะ ผมไม่ได้เป็น ทำมาหากินกับเขาครับพี่
ซึ่งก็มีแบบบอกชื่อพี่บาสไปก็เซ็นไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาเก็บเขาเดี๋ยวเขาจะมีบิลมาเก็บกับพี่บาสต่างหากอะไรประมาณนี้
อ่าเขาบอกว่าไอ้บาสเป็นใครอ๋ออ๋อนึกออกแล้วบาสคนนั้นใช่ไหมให้มันมาเคลียร์บิลเก่าด้วยอะไรเงี้ย
<laughs> ทีเดียว
ใช่ ก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวช่องดังจะหาส่วนลดมาให้ ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้เรามาทำธุระกันจริงๆเราไม่ได้มาเที่ยว
ใช่ครับผม
แค่รอเวลาให้ธุระมันเสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านกันนะครับ
ใช่ครับ
สถานการณ์นี้ไม่น่าเที่ยวเลย
อ๋อ พี่คุณเยียวไปทางไหนแล้วพี่คุณเยียว
เดี๋ยวได้ไป ซื้อของ
นู่นนู่นไงแกนี่นู่น
โอ้โหอินดี้จริง
อ้าวถึงแล้วมา
ฮึบโอ้ นี่ครับผมใครที่สนใจนะมาเที่ยว ภูแก้ว คาเฟ่พีคนะครับผมนี่ติดต่อพี่เยียวได้เลยนะครับ ติดต่อพี่เยียวเลยมาเจอพี่เยียวนะครับ
ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
รถบริการฟรีนะตั้งขาขึ้นขาลงนะพี่เยียวเนาะ
อ่า
เออ
ปกติฟรีไหมครับ
ถ้า
ถ้านั่งกับป๊าป๊าต้องใส่แมสก่อน
เอาเอาง่ายๆถ้ารู้จักผมก็ฟรีครับ
อ่านี่ครับผมถ้ารู้จักบอกหมาพี่เยลครับผม
มาหาผมครับ
ขึ้นฟรีนะครับคันนี้ครับผมแต่ถ้าปกติทั่วไป
คนละสี่สิบบาท
คนละสี่สิบบาทคือทั้งขึ้นทั้งลง
ใช่
อ่านี่ครับผมพี่เยลนะครับนี่รูปหล่อๆเนี่ยครับผมถ้ามาถึงอ้างชื่อพี่เยลเลยได้เลยนะ
แล้วเขาก็จะงง งงว่าอ้าวใครวะ
ใช่ครับผม
ใครมาเนี่ย
นี่ครับผมพี่เยลนี่เมื่อกี้เมื่อกี้ขับลงมาผมไม่ได้ยินเสียงรถเลยอ่ะ
เขาปล่อย
ปล่อยไหน
เขาปล่อยไหลลงมา
มันไหลอย่างเดียวเลย
มันสกปรก
นี่ครับผมยานอวกาศวันนี้มารับยานเมฆครับ
โอ้โห
โอเคครับผมวันนี้นะครับขอบคุณพี่เยลครับดูแลดีมากๆครับผม
ไป ไป
ผม
ขอบคุณมากครับผม
ไปหาเยลไปสวัสดีอาเยลก่อนไป ไปใกล้ๆดิ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ไปใกล้ๆ
อืม
เจอกันพี่พัด
เนี่ยครับเจ้าถิ่นดูแลดีมากครับเดี๋ยวไปบุรีรัมย์รอบหน้าต้อง
เฮ้ย
พาไปตีหม้อครับผม
ชุดใหญ่แหละครับ
<laughs> โดยเฉพาะพี่บาสนี่ เออาร์นี่ดึกๆนี่จะพาไปดูดบุหรี่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวก่อนก่อนจะเล่นมุกนี้ต้องถอยนิดนึง
<laughs> โอเคพี่เยลขอบคุณมากนะครับพี่เยลครับผมครับสวัสดีครับดูแลดีมากๆนะครับผม
เดี๋ยวเจอกันเดียว
ครับผมพี่พัด
โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ไม่มีแถวนี้ไม่มีตะไคร้
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ